สวัสดีจ้า เอฟ ซี ของช่องล๊อตเตอรี่พารวยนะคะ กลับมาพบมาพ้อกันเช่นเคยเช่นเดิมนะคะ และก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปด้วยจ้ะ อาจารย์เฮาก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะ อันนี้อ่า เป็นเลขสองหลักทั้งหมดนะคะ มันจะมีอยู่สามเจ้า มีริมโขง มีเขาเป่า แล้วก็มีอินเตอร์นะคะ ริมโขงให้เก้าสี่ เขาเป่าให้ห้าเก้า อินเตอร์ให้เก้าหนึ่ง ลองงวดวันที่สิบหก มันก็ออกเก้าศูนย์สามนะคะ ข้างล่างออกเก้าเก้า แม่นบ่ พอเฮาจับ จับ อ่า เอาริมโขงมาจับกับเขาเป่า ริมโขงไปจับกับอินเตอร์ เขาเป่า จับกับอินเตอร์ เฮาก็สิได้เลขออกมาทั้งหมด อ่า สิบสองคู่นะคะ สิบสองคู่ บางอันมันก็ซ้ำนะคะ อ่า ผลมันก็ออกมานะคะ อ่า เก้าศูนย์สาม เก้าเก้า มันก็เข้าเก้าเก้า ล่างเนาะ เขาเป็นเลข เลขเบิ้ลล่างวันทอง สองตัวล่าง นะคะ สำหรับงวดวันที่พฤษภา เฮาก็ย้อนหลังนิดนึง เวลาเฮาเบิ่งคลิปมันก็สิได้ง่ายนะนะ ว่าที่มาที่ไปเป็นแบบใด พอมั่ง อ่า ฮอดงวดวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะ อ่า ริมโขงให้ห้าศูนย์ เขาเป่าสองสี่ อินเตอร์ห้าเจ็ดนะคะ ก็คือเก่า เอาริมโขงไปจับกับเขาเป่านะคะ ริมโขงจับอินเตอร์ เขาเป่าไปจับกับอินเตอร์นะคะ ก็สิได้ออกมาทั้งหมด อ่า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองห้า สองเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด นะคะ อ่า วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ ออกสองเจ็ดสอง เลขล่างออกศูนย์เก้าเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะคะ หลักกับเขา อ่า สองโตกับเขาแต่เป็นโตกลับนะคะ พอมางวดวันที่ อ่า สิบหกมิถุนายนเนาะ คือเก่าริมโขงให้มาเจ็ดสาม เขาเป่าให้มาเก้าเจ็ด อินเตอร์ให้มาสองแปดนะคะ เฮาก็มาจับคู่คือเก่านะคะ ก็ได้เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดแปด สามเก้า สามเจ็ด สามสอง สามแปด เก้าสอง เก้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด นะคะ คือบางโตมันก็สิกลับให้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าหลักมันน่ะนะ คือกันนะคะ เพียงแต่มันสลับที มันก็สิออกมาเป็นจังสี่เนาะ บานนี้ก็สรุปว่าวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะ ออกแปดเจ็ดสอง ข้างล่างออกสามศูนย์นะคะ เฮาก็สิ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะคะ อ่า กับที่เขียนมือ เพราะว่าเจ้าของก็อธิบายนำ ถ้าลงรูปปุ๊บ มันก็ สิลบตรงหันสิเพิ่มตรงนี้ นะคะ มันก็คือจัง เฮ็ดให้ อ่า คนเบิ่งอาจจะสับสนหรือว่ายายเองสับสนเนาะ เอาแบบนี้ แต่ยายว่ามันโตน้อยไป รอบหน้าเดี๋ยวเอาตัวใหญ่กว่านี้เนาะ มันสิได้เบิ่งง่ายๆนะคะ จากวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะ สองสามมื้อที่แล้ว กะมางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ริมโขงให้ห้าศูนย์ เข้าเป้าให้สี่หก อินเตอร์ให้หกเจ็ด ยายก็จับคู่ให้มาเป็น ห้าสี่ ห้าหก ห้าหก ห้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่หก สี่เจ็ด หกหก และก็หกเจ็ดนะคะ เลขซ้ำเพราะว่ามันเลขโตเดียวกันนะคะ กะเอาริมโขงจับกับเข้าเป้า ริมโขงจับอินเตอร์ เข้าเป้าจับกับอินเตอร์นะคะ กะสิได้มาทั้งหมดทั้งมวลเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแค่แนวทาง ยายว่ามันเฮ็ดให้มันสั้นเข้าง่ายเข้านะคะ อ่า เอฟ ซี ก็สิได้เข้าใจนะคะ พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะ ได้เพิ่มอีกมาอีกหนึ่งเจ้าแล้วค่ะ อ่า ก็ถือว่าหนึ่งเจ้านี้เป็นตัวเลือกนะคะ ที่สวยงามอีกอันนึง บ่ว่าหลักกับเข้า การจับคู่ก็ต้องเข้านะคะ แนวทางที่ยายนำมาเสนอให้คลิปนี้ก็ง่ายๆนะคะ หลังจากที่เราเบิ่งอันใดหนักๆมาแล้วก็มาเบิ่งตัวนี้ง่ายๆ ผ่อนคลายแหน่จักหน่อยนะคะ เอ่อ ใช้มือเขียนนะคะ คลิปต่อไปก็เดี๋ยวยายสิเฮ็ดให้มันโตใหญ่ขึ้นเนาะ เพราะว่าบางทีเบิ่งกลางคืนจั่งซี้เนาะ มันก็สิยากก็สิมีปัญหานะคะ อ่า ขอให้คลิปนี้เป็นตัวเลือกนะคะ เพิ่มสำหรับ เอฟ ซี อีกคลิปหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อ่า สมาชิกเก่านะคะ ที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับยาย แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปของยายด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า